สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys ครับผม วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวงาน Pixar Fest 2024 ครับผม ตอนนี้ที่ Disneyland นะครับผมที่ Disney Resort California กำลังจัดงาน Pixar Fest ประจำปี 2024 อยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วจะมีถึงนี่เลย สิงหานะครับวันที่ 4 ใครมีโอกาสได้บินไปก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันนะครับ แต่ปีนี้ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับกับ Disneyland California นะครับผมแต่มันมีของออกมาก็เลยสั่งมานะครับ กดมาจาก eBay นะครับ ตามหน้าปกเลยกับถังป๊อปคอร์นรส Pizza Planet นั่นเองนะครับปุ้มนี่เลยครับผมกับ Pizza Planet Truck นะครับ Popcorn Bucket นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูรีวิวกันนั้น เดี๋ยวพาไปดูซิว่างาน Pixar Fest มันมีอะไรน่าสนใจอีก ที่ Disneyland เขาก็เปลี่ยนธีมนะครับผมทั้ง Disneyland เนี่ยเป็น Pixar เลยนะครับผมเริ่มต้นเข้าไปก็จะมีซุ้มนะครับ มีฉากมีอะไรอย่างเงี้ยให้ถ่ายรูปเป็นธีม Pixar คอนเซปต์ใช้ชื่อว่า Celebrating Friendship and Beyond น่ารักมาก ๆ นะครับผมก็จะเจอกับเนี่ยขบวนพาเหรดนะ มีโชว์คาแรคเตอร์พิกซานะครับ ตัวใหม่ ๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยจาก Turning Red น้องเหมยเหมย Red Panda นะครับ มีเจ้าบิงบองจาก Inside Out มีคาแรคเตอร์จาก Onward Lucas นะครับผม และก็เรื่องล่าสุดจาก Elemental ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เตรียมต้อนรับอย่าลืมกับ Inside Out ภาค 2 ที่กำลังจะฉายเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ แล้วยังมีนี่แหละครับกับอาหารนะครับพิกซ่าธีมนะครับ เป็นสีสันเป็น food นู่นนั่นนี่นะตาม kiosk อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นธีมพิกซ่านี่แหละแบบนี้นะ นอกจากได้เจอคาแรคเตอร์แล้วเขาก็มีโชว์ด้วยนะ ไปร่วมกิจกรรมนู่นนั่นนี่ และไฮไลท์ที่สำคัญเลยที่ผมชอบก็คือของเล่นของสะสมนั่นเองนะครับ นอกจากที่จัดมาเนี่ยแหละอย่างที่เห็นนะครับ รถ Pizza Planet Truck เขาก็จะมีเนี่ยพวกแก้ว mug ต่างๆนะครับ มีนี่เลยถังป๊อปคอร์นอีกอันนึงเป็นกีตาร์ของน้องโคโค่นั่นเอง แล้วก็มีอีกอันหนึงก็คือเป็น popcorn bucket เจ้าดักนะครับจากเรื่อง Up และอีกอันหนึ่งก็เป็นกระบอกจาก Toy Story เนี่ยเลยแฟนๆ พวกเราชอบแน่นอนสลิงกี้ครับ เป็นเหมือนกระบอกใส่น้ำนะ มีหลอดอยู่ข้างใน ใครมีโอกาสได้ไปก็ไปจัดมานะครับผม ส่วนใครไม่มีโอกาสได้ไปก็แบบผมนี่แหละนะ สั่ง eBay เอา เอาละครับผมนั่นก็คือ Pixar Fest นะครับผม ใครสนใจนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้มีช่องหนึ่งผมชอบดูมากชื่อว่า Ordinary Adventures นะครับเขาจะพาไปเที่ยว Disneyland นู่นนั่นนี่สวนสนุกต่างๆนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปไปกดดูได้ เขาพาทัวร์ไปดูทุกที่เลยนะ ผมก็ดูเขาประจำนะดูแล้วก็อยากได้อะไรก็สั่งตามคลิปที่เขาเนี่ยรีวิวมานะครับ Pizza Planet Truck ครับผมนี่เลย Popcorn Bucket ที่ Disneyland เนี่ยขายอยู่ 28 เหรียญจุด75 เซนต์นะครับ บวก tax ประมาณ 10%ก็ประมาณ 30 เหรียญนิด ๆ ตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็จะประมาณพันกว่าบาทนะครับผม แต่เนี่ยได้มาเบ็ดเสร็จเนี่ย eBay โดนมา 50 เหรียญบวกชิปปิ้งบวกภาษี เบ็ดเสร็จแล้วประมาณเกือบ 4,000 นะ 4,000 อะไรเงี้ย ก็เห็นมีคนขายในกลุ่มเอาเข้ามาแล้วนะ ขายอยู่ประมาณ 4,290 ที่เห็นอยู่นะครับ เราไม่มีโอกาสได้บินไปครับ ถ้าเกิดไปเนี่ยนะค่าเข้าก็เป็น100เหรียญและ DisneyLAND นู่นนั่นนี่นะ ก็อ่ะโอเค ซื้อมาสะสมเก็บไว้ แล้วก็คืออยากได้ไอ้ Pizza Planet Truck อันเนี้ยมาเป็นในคอลเลกชันอยู่แล้ว เคยบอกไปแล้วว่า 1 ต่อ 1 คงจัดไม่ไหวนะครับ ก็มีแฟนๆนะ Toy Story ก็ทำรถอันเนี้ย replica ออกมาเหมือนเลยนะครับผม รถมันก็คือ Toyota เป็น Pick Up Truck รถกระบะนะ เหมือนเขาจะบอกว่ามันเป็นปี 1978 ชื่อรุ่นว่า Gyoza Hauler Mark II อะไรสักอย่างไม่รู้เก่ามากนะ รถ 40 กว่าปีแล้ว แล้วก็เอามาแต่งเป็นรถส่งพิซซ่าใส่ cab ข้างหลังอะไรแบบเนี้ยนะก็เจ๋งเลยนะครับผม มีคนทำเยอะมาก Funko Pop นู่นนั่นนี่ Hot Wheels อะไรอย่างเงี้ยมีนะหลายไซส์หลายขนาดเลยใครอยากเก็บใครชอบนะรถคันนี้ นี่ก็แบบว่าแอบเล็งมานานแล้วจนเห็นคันนี้นะ ด้วยขนาดด้วยอะไรด้วย เออ น่ารักดีแล้วเป็น popcorn bucket ด้วย แล้วก็จากงาน Pixar Fest ด้วยก็เลยตัดสินใจเอาคันนี้แหละมาเก็บสะสมนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับใกล้ๆครับผมนี่เลยวัดขนาดกันเลยความสูงนะครับ อยู่นี่top บนสุดตัวจรวด Pizza Planet ก็ประมาณ 19 เซน ส่วนความยาวรถอยู่คันนี้ 29 เซนครับ และก็กว้างนะครับอยู่ที่ 13.54 เซนติเมตรนะครับผมนี่เลยรอบๆ ด้านใต้ก็จะเป็นเรียบๆ นี่เลยเขียน Disney Park นะครับ Disney Pixar แล้วก็จะมีนี่เลยช่องใส่ถ่านนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวดึงออกฟุบมีระบบไฟครับผมสามารถเปิดไฟได้นะฟุบนี่มีตรงไหนมั่ง มีไฟหน้าแล้วก็มีไฟตรงจรวดข้างบนนะครับแบบนี้แต่ไม่ได้มีเสียงนะครับ ล้อสามารถเข็นวิ่งได้นะ ประตูเปิดได้นี่ เอ้า ได้ข้างเดียวเหรอ ประตูเปิดได้ข้างเดียวข้างซ้ายนะฮะ แต่พวงมาลัยเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ <laughs> ไม่ได้ขับซ้ายขับขวา แต่จะมีเจ้าน้อง Green Alien นี่เลยอีกหนึ่งตัวนะข้างในก็เป็นเบาะมีพวงมาลัยมีคอนโซลนิดนึงนะครับรายละเอียด แล้วก็มีนี่เลยน่ารักมาก เจ้า Green Alien ของเรานะเป็นตัวจิ๋วนะครับ ใส่ชุด Pizza Planet นะใส่หมวกนี่แบบนี้เลย แล้วก็ถือถาดพิซซ่ากำลังไปส่งนะครับ คนขับถือกล่องพิซซ่าด้วยไม่ต้องจับพวงมาลัย นี่เทียบกับ Signature Collection ครับไซส์ก็จะแตกต่างกันอย่างนี้อ่ะน่ารักดีนะครับ เราก็เอาเข้าไปขับเหมือนเดิมอยู่ข้างใน นี่เรียบร้อยเลยแบบนี้ แล้วก็ปิดประตู ปุ้ง นะครับ ตัวรถทำสีมาโอเคครับ เป็นสีเหลืองนะ แบบด้านๆ และก็แน่นอนนี่มีรอยบุบด้วย รถคันนี้มันก็ในแหละเย็นๆมานะครับ เป็นรอยสนิมนะ damage ข้างๆก็มีโลโก้ Pizza Planet Delivery Shuttle นะครับ รอยสนิมมารอบเลย และตรง cap ด้านหลังกระจกครับผมด้านนี้เลยนะ ด้านหลังด้านข้างซ้ายขวา นะ เป็นเหมือนว่าบรรทุกเจ้าน้อง Green Alien มาเต็มคัน เออ น่ารักดี และด้านหลังก็สกรีนมาครับเหมือนใน Toy Story เลยนะ เหลือแค่โยนะครับ จากคำว่าโตโยต้านั่นเอง และก็มีทะเบียนนี่เลยครับ Res 1536 นะครับ ทะเบียนรถของ Pizza Planet ความหมายของเขาคือนี่เลย Res ก็คือมาจาก Resolution 1536 คือตอนนั้นเนี่ย Original เลย Toy Story ภาคแรกเนี่ย ตัดต่อมา render ออกมาใช้ resolution ที่ 1536 นั่นเองก็เลยเป็นทะเบียนรถคันนี้นะครับ แต่ไม่มีทะเบียนหน้านะ นี่ก็คือ Easter egg อีกอันหนึ่งจาก Toy Story นะครับ แล้วก็มีสายสะพายนี่เลย Disney นะครับ เป็นลาย Pizza Planet ขาวแดงอยู่แบบนี้นะ ผมว่าผมไม่คงห้อยคออยู่แล้ว เราไม่ได้อยู่ใน park เขาเอาไว้แบบว่าเวลาคนซื้อถังมาใส่ป๊อปคอร์นห้อยกินเดินกันเล่นอยู่ใน DisneyLAND ชุฟ ฟึบนะครับ นี่เลยนะสายสวยดีทำเป็น lanyard เอาไปคล้องคออะไรอย่างอื่นก็ได้ พอยตรงหูที่มันคล้องสายมันเนี่ยนะมันถอดออกไม่ได้เออมันเป็นโมมาเสียดายทำให้รถมันดูแปลกๆไปนิดนึงนะแต่ก็ช่างมัน <laughs> แล้วก็นี่เลยครับสำหรับถังป๊อปคอร์นเปิดด้านบนฟรุฟนี่เลย แล้วป๊อปคอร์นใส่ข้างใน ไม่เยอะนะ น้อยมากนะ จริงๆเออถังป๊อปคอร์นแบบเหมือนป๊อปคอร์นซองเล็ก ๆ เองนะครับ เออเราก็เอาน้อง alien ใส่เข้าไปได้ไหม เอ๊ะได้อยู่เนี่ย แบบนี้ เออ น่ารักเลยฟึบฟึบเปิดไฟสิ โชว์นี่แบบนี้ <laughs> แจ๋วเลยไปส่งพิซซ่ากันฟูโบนัสพิเศษครับผมนี่เลยกับ Crocs ครับผม Pizza Planet นะครับ เคยลง TikTok ไปยังไม่เคยลง YouTube ก็เลยพอดีอ่ะเอามาลงให้ดูหน่อยเผื่อใครยังไม่เห็นนะ Crocs ก็เพิ่งออกคอลเลกชัน Toy Story ออกมานะครับ จะมีนี่เลย Pizza Planet คู่นี้เพิ่งเข้ามาที่ช็อปเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นลงไปยังไม่เข้า ตอนนี้ที่ช็อปมีแล้ว แล้วก็มี 2 คู่แรกที่ออกมาก็คือ Buzz Lightyear กับ Woody นะครับผม Buzz Lightyear กับ Woody จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเหมือนแบบว่าตัวสไตล์ Crocs ที่เป็นหัวเชิดๆธรรมดา ตัว Pizza Planet นี้จะเป็นเหมือนแบบว่าทรงตรงๆเรียบๆนะครับผมนะก็จัดคู่นี้เพราะว่าชอบ Pizza Planet แล้วก็คือสีมันแต่งตัวง่ายขาวแดง อีก 2 อันแบบลายมันเด็กไปหน่อยแล้วสีสันแบบโอ้โหแอบแต่งตัวยากนะ แต่ใครชอบก็ไปจัดได้เลย 3 คู่นะบัสกับวูดี้อยู่ประมาณ 2,800 ส่วน Pizza Planet แพงกว่านะคู่นี้อยู่ 3,500 นะครับนะแต่น่ารักมากนี่เลย Crocs นุ่มอยู่แล้วรู้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ด้านในนี่เลยเป็นตัวเจ้าเครนจับตุ๊กตาซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะเออแล้วก็มีลายสกรีนมาเป็นเจ้า Green Alien นะครับ และที่ชอบเลยก็คือตรงขอบนี่แหละที่เป็นขาวแดงลาย Pizza Planet แล้วก็เขียนนี่เลย Food and Fun Spaceport Serving your local star cluster รอบด้านเลยนะครับ ขาวแดง แล้วก็นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะจิปปิ้งติปปิ้งอะไรเนี่ยของแต่ง Crocs เนี่ย <laughs> นะก็มีเนี่ยเจ้า Green Alien โลโก้ Pizza Planet เจ้าจรวดไอเครื่องจับตัว Green Alien Pizza มี Pizza Planet Truck แล้วก็มีกล่อง Pizza Planet นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะสายรัดถ้าเรารัดข้อเท้าก็จะมีอย่างนี้ Pizza Planet อยู่ตรงนี้ข้างหลังด้วย น่ารักครับผมเนี่ยยังไม่กล้าใส่เลยหน้าฝนแล้วกลัวเปื้อนไว้เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน <laughs> เอาละครับเรียบร้อยแล้วกับรีวิวถังป๊อบคอร์นนะครับ Pizza Planet Truck จาก Disneyland งาน Pixar Fest 2024 ครับผม ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็อย่าลืมไปจัดมานะครับผมที่งานหรือว่าใครอยากได้ก็ลองดูนะ มีพ่อค้าสั่งนะหิ้วเข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับ EP ต่อไปของสะสม Toy Story ครับ เดี๋ยวจะจัดให้ดูครบแล้วนะครับ ตามสัญญากับ Tingway Toy Signature Collection นะครับ ครบทุกตัวเลย ก็รอติดตามชมได้เลยครับที่นี่ที่เดิม DJ Ten Smith Channel ไปละ Peace.